สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้สาวภูไทจะพาทุกคนไปทำขนมที่ทำง่ายๆและก็อร่อยนะคะ วันนี้เราจะมาทำเค้กลูกสาวสตรอเบอรี่นะคะ วันนี้สาวน้อยจะพาทุกคนไปทำเค้กนะ ถ้าใครอยากทำตามสาวภูไทจะขึ้นส่วนผสมต่างๆไว้ให้บนวิดีโอตรงข้อความด้านล่างและก็ตรงช่องเพิ่มเติมนะคะ มาเรามาทำกันเลยนะคะ ก่อนหน้านี้สาวภูไทได้ใส่ไข่ไก่อุณหภูมิห้องลงไปนะคะ สี่ฟอง ตามด้วยน้ำตาล ผงฟูนะคะ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เค้กสูตรนี้นะคะ ทำเป็นกิจกรรมครอบครัวก็ได้นะคะ วันนี้เราทำกันตอนค่ำนะคะ ไม่เห็นพี่ออสซิน เพราะพี่ออสซินไปนอนแล้วนะคะ เหลือแต่แสบเล็กนะคะ น้องอยากทานสตรอเบอรี่นะคะ สาวภูไทเลย เอ่อ พาน้องมาทำเค้กนะคะ น้องเป็นคนที่ชอบทำเค้กมากๆค่ะ แต่ว่าสาวภูไทไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเนาะ นี่หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมลงไปแล้วนะคะ สาวภูไทก็จะใส่ครีมลงไปนะคะ สาวภูไทใช้เป็นครีมกระป๋องนะคะ ถ้าใครใช้เป็นครีมสดจะดีมากเลย หลังจากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ และสาวภูไทก็จะขอเอ่อคนแป้งเองนะคะ ให้น้องไปนั่งพักนะคะ เดี๋ยวสาวภูไทคนแป้งเอง สาวภูไทใส่แป้งลงไปทีเดียวเลยนะคะ ส่วนใครจะแบ่งใส่ เอ่อครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าเหมือนเดิมค่ะ เราทำอะไรที่ง่ายๆนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ ผสมทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วก็เอามาใส่ถุงบีบนะคะ ถุงบีบเราก็ไม่มี สาวภูไทก็ใส่เอ่อใส่ถุงซิปล็อกนะคะ หรือถ้าเป็นที่ไทยเราก็ใส่ถุงแกงก็ได้นะคะ ทุกคนคะ เค้กวันนี้นะคะจะเป็นเค้กออกเนื้อแน่นนะคะ และเราก็จะมา เอ่อทาหน้าเขาด้วยแป้งเค้กนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง นี่หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะใส่สตรอเบอรี่แบบจุกๆลงไปเลยนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ ส่วนใครที่ชอบแบบเยอะๆก็ใส่เยอะๆไปเลยนะ ในสูตรสาวภูไทใส่ไปสองร้อยกรัมนะคะ หลังจากนั้นเราก็บีบเนื้อเค้กของเราลงไป เห็นไหมคะทุกคนค่ะ ทำง่ายมากๆ แล้วก็สามารถทำใส่กล่องข้าวให้เด็กๆไปโรงเรียนก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำไว้ทานคู่กับน้ำชากาแฟนะคะ อร่อยมากๆค่ะ และสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่หวานน้อยนะคะ ส่วนใครที่อยากให้มีรสหวานติดลิ้นก็เพิ่มน้ำตาลเอานะคะ สาวภูไทเอาไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศานาน ยี่สิบ นาทีนะคะ และนี่เค้กของเราได้เค้กลูกสาวสตรอเบอรี่มาแล้วค่ะ เห็นไหมมีแม่พิมพ์แบบไหนทุกคนก็ใส่แม่พิมพ์ตามที่ทุกคนมีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเค้กกันนะคะ ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ อยากจะบอกว่าอบเสร็จใหม่ๆนะคะ เค้กมีความกรอบด้านนอกนะคะ แต่ว่าวันนี้เสียดายไม่มีรสหวานเลยค่ะทุกคนค่ะ ส่วนเค้กตัวนี้นะคะ ใครอยากให้น้องมีความนุ่มฉ่ำ ให้ทุกคนทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ แล้วมาทานจะอร่อยมากๆค่ะ